สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่ที่ บ้านโนนสักทองนะคะ วันนี้จะพามาชม สวนปลูกมะละกอฮอลแลนด์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกัน อันนี้เขาเพิ่งปลูกใหม่นะคะ ต้นงามมากเลยค่ะ ต้นกำลังโต
ใส่รถไถใส่ข้างหลังกัน
ขับรถไปเลย
นี่ค่ะ
วนวนหลอก
แต่ละต้นสวยงามมากค่ะ
ไถเขา
โอ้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 ต้นนี้ไปบ่ได้ต้นนี้เฮ็ดเฮ็ดสำหรับรถไปได้
แมน ทีขาแล้วคู่วันก็มากับคุณนะครับมัน
เออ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  โอ้ต้นนี้ก็ลบลบรถคือกันพอพี่ที่
นี่ค่ะ ปลูก หลุมละสามต้นค่ะ รู้สึกจะมีหลุมละสามต้นนะคะ ลำต้นอวบสวยงามมากค่ะ มีความสนใจ อยากจะปลูกมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ก็เลย ได้มาชม ที่สวนค่ะ
เขาที่ว่าเนี่ย ตลาดกรุงเทพตลาดไทยตลาดหยังก็แล้วแต่นะครับ
สวยมาก
เออ
เขาจะสั่งมาหาเจ้านี่
โอ
นี่
้
เอาไปคงไว้ผมเริ่มมันนี่ห้าตัน
โอ้โห
เอาให้ผมเริ่มสิบตัน รถเขาจะจ้างมาแต่เพาะนะพวกเนี่ยจ้างมานี่
เออ
เอามาแก้คุยกูนะมึง
ลงใหม่ค่ะ
รถรับจ้างมันหลายนะครับพ่อน
เออเออ
นี่เอาอัน ขนาดไหนนะรถ หกล้อก็ได้นะว่าแต่มันหลายมากครับ
ดูระบบน้ำ
จังหวัดใดโยมเพื่อใดก็ติดต่อไปมันก็สั่ง เออไปเด้อมื้อนี้ นะครับ
วาง
เขาก็มีค่าแน่นะ
สายน้ำไป
ครับ ค่า
มีแนวได้อยู่เนาะ
วางไปตามต้นแต่ละต้นเลยค่ะ
ตาย
สายเมนตรงกลาง
บาดาลไม่ใช่บาดาลเลย ว่าได้อยู่ห้องสา
บริเวณพื้นที่นี้ งามทุกต้นเลยค่ะ
ลงทุนเจาะเองเลย
ต้นเท่าๆกันหมดเลย
เข้าไปเรื่อยแล้วมันมาเทศมองเก่า
สวยงามจริงๆค่ะ
ปีกว่านี่ก็โลทิมกับไปของไม้ได้บาทหาต่อไม้
จะกลับมาใหม่ถ้าเขาบอลเรียนหยัง
แม่ ถ้าเขาให้เช่าต่อไปเขาก็จะมาปลูกไอ้ข้าวโพดหรือปลูกมันสำปะหลังไป
เพื่อตัดซะก่อน
แม่นถ้าเขาให้เช่าสองสามปีเขาก็มาปลูกอย่างอื่นไปอีกเขาก็
ต้นนี้เราปลูกได้นานแค่ไหนละคะ กี่
สองเดือน
สองเดือน
แต่ว่าประมาณสามเดือนที่ขัดเปลี่ยนเนาะ
ครับเจ๊ครับสามเดือน
อ๋อ
เอาไว้ต้นเดียวแล้วครับตัวแรกครับเป็นตัวเป็นตัวผู้แล้ว
ปลูกได้สองเดือนค่ะ
อืม
ตัวเมียก็ตัด ผมคงปลอมนะคือแบบ
อ่าถ้าผมว่าสมมติว่าตัวผู้โอ้ยตัวตัวกระเทยมันสองต้นเขาตอนไปได้บ่
พอตัดสิน ต้นบ่เห็นบ่เห็นไม่ได้
เสียเวลา เสียเวลาโอ้
บ่เห็นครับบ่เห็นครับ
เออ
อืมหลุมละสามต้น
เออ
พื้นที่กี่ไร่คะคุณลุง
กับเพื่อ
สิบอยู่ดอกนี่
สิบห้าครับนี่ผมว่า
เออสิบสิบอยู่ดอก
อ่าสิบห้าไร่
ดูแล
โอ้
ดูแลเป็น ก็จะมีอยู่สองสวนกัน
คุณลุงเจ้าของสวนค่ะ
สวนละสิบห้าไร่ ปันก็ไปของเจ้าของน้ำแน่นะ
เออจ้างคนดูแล
จากคนดูแลครับ
เออ
ไปว่ากลับไปไปไป
จุดนี้คือ จุดนี้คือที่ไหนคะ
บ้านโนนสักทอง
บ้านโนนสังทองครับโนนสักทอง
บ้านโนนสักทองนะคะ
ตำบลบัวหัวตำบล ตำบลก้อนสวรรค์ตำบลตำบลแก่
ลูกๆผมโอนให้ผมโอนให้
อยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
บัญชีอะไรบ่ พอดีให้แม่บ้านเตรียมมาเพิ่นก็ บ่ได้เตรียม
อืม สวยงามทุกต้นเลยค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ใหม่นะคะ ปลูกใหม่ตรงนี้ พอดีคุณลุงก็จะมีอีก แปลงหนึ่งนะคะ ที่ ได้เก็บแล้ว ก็ขยายมาปลูกที่ใหม่ ตรงนี้อีกสิบห้าไร่